ครอบครัวเป็นของตัวเองอะการแยกบ้านอะ work ที่สุดแล้วหนูเคยพูดเรื่องนี้แล้วนะคะ ว่าตัวเองเดี๋ยวมันบินขึ้นมาเพลงเขาจะปล่อยเพลงเดิน
คือเขาก็ทำอะไรผิด เนาะ อย่าเดินอย่าเบลอ
หนูเข้าใจนะหนูเข้าใจในความหวังดีว่าทุกคนอยากเห็นพ่อแบบสบาย ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ไม่ได้แปลว่าลำบากทุกคนแกมีความสุขกับการได้ขายกล้วยแกมีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่แล้วตอนนี้แกมีความสุขมากกว่าเดิมเพราะแกได้ทำงานกับเจนนี่
พ่อจะเอาทิชชู่เปียกไหม
แล้วก็แกมีรายได้จากเจนนี่เข้ามาตรงเนี้ย
จะเอาทิชชู่เปียกไหม
แกก็ happy แล้ว
ทิชชู่เปียกเช็ดเท้า
เชื่อเจนนี่เถอะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความพอดีและเหมาะสม
เออ
เช็ดเท้าให้พ่อเหรอคะ
และก็สุดท้ายแล้วเนี่ย
เออ
เจนนี่สบายใจพ่อสบายใจยิวสบายใจแม่สบายใจทุกคนสบายใจคือดีที่สุดแล้ว
เย็บ อย่ามากัน
เชื่อเถอะ มันมันควรมี ระยะห่างของกันและกัน
อะไรอยู่ที่แม่กินไหม
โอ้ยเย็นมาก มันควรมีระยะห่างของกันและกัน นะคะ
ตีเล็ก ตีเล็ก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 ป้า
แล้วคือ ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเพลงที่ทำด้วยกันอะ แค่สองเพลงแรกอะหนูรู้สึกว่ากระแสมันดีมากเลยอะแล้วเพลงที่สามที่เพิ่งแต่งเสร็จอะ ก็ดีไปอีก อืม ก็เลยรู้สึกว่ามันคงจะเป็นผลพวงของความกตัญญูใช่ไหมแล้วก็สิ่งที่ชอบไปอีกคือ เราได้ทำงานกับพ่ออะ ผลงานมันประจักษ์ดีอะคือหนูไม่ได้บอกว่าเพลงหนูดีที่สุดในโลกดีที่สุดในชีวิตดีที่สุดดีกว่าของคนอื่นไม่ใช่แต่ในฐานะที่หนูทำเพลงมาทั้งหมดอะ หนูมองว่าการทำงานกับพ่อแม่งโคตรโฟลว์เลยอะ โคตรแบบสบายมากง่ายมากอะหัวมันไบรท์อะ อืม เรา set zero กันอะ เรามองกันแค่เรื่องดีๆอะ มันมันมันดีมันมันเลิศมากทุกคน ก็ดีใจค่ะอุ้ย แม่ช่วยน้องน้ำตาลไหมชวนมาไลฟ์แล้ววันที่แปดตกลงแล้วน้องอยากทำงาน น้องบอกน้องอยากทำงาน ชวนมาไลฟ์แล้วค่ะวันที่แปดนี้ รอเลยค่ะ น้องเคยซื้อของตอนเทศกาลเจนนี่ด้วยเราก็ support น้องกลับ แล้วน้องเล่นแผ่นเสียงเราเมื่อกี้ ไม่รู้ยอดวิวเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวขอไปดูแป๊บ โอ้น้องยอดวิวจะแสนแล้วทุกคน อือหือ คนดูน้องจะแสนแล้วอะ ป๊าป๊า ป๊าป๊า พี่ก้องบินแล้วแน่เลยไปเลยไหม ไปไหม
ไม่อยากไปอ่ะ
พายุพายุไปด้วย
ไม่เอาอะไรอยู่ตรงนี้กับหนูก่อนอยากให้อยู่ที่นี่กับหนูก่อนอ่ะ
เอา โอเค ป๊าป๊า นี่ ให้ลูก เพลงไปไหม
ไม่เอาอย่า ไม่อยู่กับหนูอ่ะ อืม
พ่อพ่ออุ้มเร็ว พี่แงะ พี่แงะอยู่ไหนอะ
มา
อ๋อ พี่แงะนอนตรงนี้ก่อนนะ พี่แงะใส่นมมาให้ยูจินหน่อย แล้วก็เอาผ้าคิตตี้มาหน่อยค่ะ หนูไปดักรอพี่ก้องแป๊บ
เอานั่นนี่
น้องเบสวันนี้หัวใจแข็งแรงดีไหม แข็งแรงดีค่ะ น้องมี energy ในการทำงานมากๆ แล้วก็ น้องพลังบวกเยอะค่ะ หัวใจทุกคนแข็งแรงดีค่ะ หนูทำงานได้กับทุกคน แล้วก็สัมผัสได้ถึงความน่ารักของทุกคน แล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นแบบหนูนะ เคารพในการตัดสินใจของทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตใครใช่ไหม เราเห็นเขามีความสุขเราก็แฮปปี้ไปด้วย เราเห็นเขาเศร้าเราก็ให้กำลังใจ เราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใครจาก เรื่องที่เราเห็นเพียงนิดหน่อย เพราะโลกมันกว้างกว่าที่ตาเราเห็น เราเอาที่แบบพอดีพอดีแค่นี้พอ อยากให้เพลงดังร้อยล้านป๊าดสู ถ้าดังร้อยล้านจริงนี่ทำไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไมค์ก่อน ไปดักรอพี่ก้อง ไปดักรอพ่อใหญ่ก่อน อยู่กับน้องก่อนนะ พี่โอ พี่โออยู่นี่ไหม พี่โอนอนนี่ใช่ไหม นอนข้างล่างใช่ไหม ไปปะปะ เดี๋ยวแกเครื่องจอดเดี๋ยวไม่ทัน เราไม่ได้นัดแกไว้ ไม่ต้องเอาไมค์ไปหรอกเนาะ เผื่อแกไม่ตกลง ถ่ายเร็วๆไป เนาะ คนดูอยากเห็นถ่ายให้คนดูดูแค่นั้นแหละ จริงๆไม่ต้อง หรือไม่ต้องถ่ายวะ ทุกคนอยากให้ถ่ายไหม เดี๋ยวจะไปเสนอเพลงพี่ก้อง ว่าแกจะยอมรับ featuring หนูไหม ถ่ายโอเค ฉันรู้ว่าพวกเธออยากได้อะไร ฉันตามใจทุกคนเสมอ ฉันตามใจคนที่รักฉัน support ฉันเสมอ ไปที่รัก เดี๋ยวเผื่อเครื่องจอด แกบิน flight กี่โมงอะเราโทรถามใครได้บ้างอะ พี่เบลบอกว่าถ้าเครื่องบินจะทักมาบอก แล้วตอนนี้พี่เบลไม่ on ไปแล้วยี่สิบนาที โทรก็ไม่ติดแล้ว บินแล้วใช่ไหม ไป เออ แต่พี่เบลไม่โทรหรอก เพราะว่าแกกลัวพี่ก้องเห็นมั้ง แกบอกว่าให้เราไปเซอร์ไพรส์เลย
มันลืม
พี่เบลลืม อืม ขอบคุณ นมกับผ้าคิตตี้
อืม
อ่าหอบลูกหอบเต้าไปแล้ว
โอ้ ย
เดี๋ยวพ่ออุ้มค่ะ พี่เนี้ย ขอหมอนใบหนึ่งค่ะ พี่นอนตรงนี้ก่อนได้เลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวยูจินก็หลับบนรถแล้วก็เดี๋ยวอุ้มเลย พอดูทรงแล้วเพิ่งตื่นเองหลับยาก
ค่ะ
ขนาด
หกโมงกว่า
พามาเออ ตื่นเกือบทุ่มใช่ไหม
นี่ขึ้นมาเลย
ใช่ แกจะได้สงสาร <laughs> โอ้ยถ้าเพลงดีแกก็ตกลงแหละมั้ง ใช่ไหม
ที่เขาบอกให้ก็จบ
โอ้ยเขารู้ว่าตัวเองบอกให้ได้ เขารู้ว่าพี่ก้องอ่ะ แก ไม่ได้ยากหรอกกับพวกเราอ่ะ แต่เราอยากแสดงความจริงใจให้แกเห็นว่า ถ้าพี่เขารับ featuring กับเราอ่ะ มันคือการให้เกียรติ แบบมากๆเลยอ่ะ คือแบบ แต่ว่าต้องไปร้องเพลงให้แกฟังก่อน ถ้าแกไม่ชอบค่อยแต่งใหม่
อืม อืม
ติดไมค์ไปด้วยเผื่อเสียงดัง ติดไปเนาะ เผื่อเสียงดัง ไม่ ไม่ไม่รู้อยู่ไหน โอ้ไม่หาไม่ไม่เจอ ไม่มี ไม่เป็นไรหรอก ฮะ พี่เบลทักมาแล้ว พี่เบลบอกว่ากำลังบินแล้ว แกออนบนเครื่อง แกออนบนฟ้า อ๋ออีกห้านาทีเครื่องออก อีกห้านาทีเครื่องออก เราไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างสนามบินรอนะ เนาะ
เออ
หิว
แล้วเวทนานจังเนี่ย
เราทุ่มเทกันขนาดนี้เลยแล้วป๊าป๊าน่ารักมาก support เมียเสมอหอมหน่อยจิ I love you
อยู่มาหาลูก
เพลงน่ารักขนาดนี้เรื่องลูกชายที่ขอไว้เขาจะขอเวลาคิดให้เร็วขึ้นน่ะ
เนาะ
เมื่อคืนบอกขอลูกชายสองคน
มันไปทำกิฟ
โหทุกคนรู้ไหมว่าการท้องอ่ะมันไม่ได้ง่ายเลยนะ ถ้าพี่เจนนี่ไม่ว่างหนูไปทำให้ได้ญาติ ทำเองแหละ อืม ต่อไปนี้ฉันจะไม่เชื่อใจ แต่น้องเล่นคนดูเป็นแสนแล้วเขาดูแต่ที่น้องน้ำตาลเล่น <laughs> เอ็นดูไว้เข้ากับชีวิตเสียว่า เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ดูโหนกระแสเราก็ไม่รู้เลยนะว่าคนเราเจออะไรมาบ้างแล้วคนที่เล่น แล้วคนที่เล่น เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ดูโหนกระแสเราก็ไม่รู้เลยนะว่าคนเราเจออะไรมาบ้างแล้วคนที่เล่น แล้วคนที่เล่นแผ่น แปลว่าเขา
ใช่
ตัวเอง วันนี้แผ่นเสียงเพลงไม่เชื่อใจกันอีกแล้วอ่ะครบหมื่น
ให้ลูกชาย
เลือกได้
ให้ลูกหน้าเหมือนพ่ออะไรแบบเนี้ย
กุญแจเอามายัง
อืม
กุญแจ
ยัง
พอช
สติ๊กเกอร์ก็มี
เออได้แล้วกุญ
เป็นตะกร้า คือไม่ไม่ปิดไฟกันอีกแล้วนะงาน
โอ้
สองคืนแล้วเมื่อคืนก็ไม่ปิด ต้องลงมาปิดเอง
โอ้ ทั่วบ้านเลยอ่ะ
ถ้ามีพลอยพลอยปิด
บีบีบอกพี่จอมเหรอว่าพี่เจนจะไม่ลงมา จากข้างบน เตียงถือมาหน่อย นี่ โอเค
อืม
แล้วผ้าขนหนูเอามาทำไมเป็นผ้าที่เป็นแล้ว
ว่าเอาหนักไปไหนอ่ะ
เมื่อวานก็เอาไปที่หาดใหญ่ไงตอนแรกไม่ได้ไป อืม
เอากลับมาให้
สไลด์มาขึ้นรถบรรทุกมา
ใช่พี่นัดตัด เอ็ม วี ไว้แล้วพี่จอมก็กลับเลยสรุปไม่ได้ตัด
เอาไหมคะ ยิ้มหวานก่อน จำปากจู เรียกเจนนี่ เอาไหมคะ ยิ้มหวานก่อน จำปากจู เรียกเจนนี่ เอาไหมคะ
กลับบ้าน เร็วๆอยู่จินหิว ไหนเอาอะไรอีกลูก อันนี้อีกไหม เอา
ทุกคนแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไปรอ ถ่ายคลิปให้ดูนะ